เพื่อนๆนะ ตอนนี้ก็พามาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับริมแม่น้ำเจ้าพระยานะ วันนี้ จะมาตามหาปลาสวายปลาดุกนะปลาตะโกกนะครับ นี่ นะตอนนี้ก็ลงเบ็ดอยู่ 4-5 คันนะครับนะวันนี้มากับทีมงาน ก็เดี๋ยวมารอลุ้นนะวันนี้ว่าจะมีผลงานยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าฝนกำลังลงอยู่ <laughs> แหม มาวันที่ฝนลงพอดีเลยนะครับนะลงโปรยๆลงปล่อยๆนะครับ ลงแบบ ไม่มีทีท่าว่าจะหยุด <laughs> อันนี้ก็ตีกันคนละคันสองคันนะ รอลุ้นตัวนี้นะต่อหลายทีแล้ว ต่อหลายทีแล้วแต่ว่าใจเย็นไม่วัดนะ
ใจเย็น
<laughs> มืออาชีพใจเย็นนะน่าจะเป็นตัวเล็กใช่ไหม
ได้ปลา อะไรไม่รู้ไม่น่าไม่ใช่สวาย
ติ๊กติ๊ก นะ
ไม่ใช่ปลาดุกนะ ไม่ใช่ปลาดุก
ปลาอะไรไม่รู้ดู
ถ้ามันกินแบบเนี้ย
มาไหม นี่ไง
ปลาตะโกกไง
ตะโกกมาแล้วฮะ กินแบบ ตอดแบบเบาๆนะนี่
มันเป็นปลาตะโกก
โอ้โห อ้าวนี่น้องนิววัดโชว์เนี่ยเอาอันนี้ก็วัดเอาน้าเพชรก็วัดเอา นี่โอ้โห ปลาดุกเอาของผม
ตัวบักใหญ่เลย
เอาละ ไหนแล้วเนี่ย ไปไหนแล้วเนี่ย ของน้าเพชรไปไหนแล้วโอ้โหอ่ะ
ไปเลยให้พี่เข้าไปเลย
โอ้โหดูดิ ดูแต่ละตัวนี่ บัดเริ่มเลยนะ
เอาให้พี่เข้าไปตัวหนึ่งของผมก็ได้
สวยงามสวยงาม
แบ่งเข้าไป
จัดไป
ใจเย็น
อู้จัดไป
มันยังไม่โดนตอนที่มันกิน
โอ้โห มาถึงก็จัดเลยนะเนี่ย
อ๋อ น่าจะอยู่
ดึงแบบนี้เบ็ดพังหมด
เอ๊ะนิวอยู่ไหม
น่าจะอยู่
น่าจะอยู่แล้ว
อยู่
หาแล้วไหม
โอ้ขาแล้ว
แจ๋ว อุ้ย
ถ้าดึงแบบนี้เบ็ดพังนะไม่ไหวนะ
มองไม่เห็นนะเพื่อนนะมืดนะเดี๋ยวฉายไฟไม่ได้
ผมนี่ผมชอบคันนี้มากเลย
เอา อู้ย สู้แรงด้วยนะ ไปดูดิ นี่
มาไหมเอ่ย
แล้วเอาขึ้นอย่าให้โดนเบ็ด
เอานี่ไงอู้
อุ้ย
ยเอาแล้วนี่
ระวังกระดิ่งนะผมลืมบอกเอากระดิ่งออก
จะยกขึ้นได้
โอ้โห
นี่
ปลาดุก
ตัวมันเริ่มเลย
เอามาไฟมาส่องได้แล้ว
เดี๋ยวมันก็มาน้ำมันลด
ของจริง ของจริงนี่ดู
น้ำมันลด
ตัวมันเริ่มเลย
น้ำมันลดเดี๋ยวมันก็มา
โอ้โห
นั่นน่ะ
ดูไซส์ นี่ไซส์โลนะตัวนี้นะ ไซส์โลนะโอ้
อันนี้กะ ไส้เดือนนะ
อยู่ๆก็เจอไส้เดือนนะเพราะว่าวันนี้ฝนตกมันเลยเละเป็นโคลนหมดทีนี้นะ
ได้เหยื่อ
เปลี่ยนจากหนอนนกนะเป็น
ได้เหยื่อพอดีเลย
ไส้เดือนนี่
ไหม น่าจะอยู่
ได้วัดอีกแล้วเพื่อนนะ ดูนี่เป็นไง
อยู่
อยู่ไหมอยู่เหรอเอา อยู่ทั้งนั้นนะ
เอ้า ปลาอะไรเนี่ย
เอาอุ้ยตะเพียนวะเนี่ย
ปลาติโท
นะตะเพียนหางแดงป่ะ
หางแดง
ตัวเล็กไงว่าทำไมมันกินแบบว่า
มันกระตุกปึ๊ดแล้วก็หาย
กระตุกกระตุกใช่ไหมแล้วก็หาย
มันปึ๊ดหนึ่งแล้วก็หาย
คืออารมณ์มันปลาติดแต่ว่าเบามาก นี่ถึงก็ขึ้นไปวัดบนนี้เลยนะ
โอ้
เป็นไงได้ลุ้นไหม มีฮือฮาฮือฮา
พอดู
ฮะ ไหนอ่ะส่องไฟหน่อยส่องไฟหน่อยอุ้ยน้ำแตกกระจายมา เอ้ยโอ้โหทิ้งทวนทิ้งทวน นี่เอามาไฟนะ อึ๊บนี่ไฟพี่มาอุ้ย นี่
ตัวเล็ก
ดูปลาดุกนะ
กระตุกครับ
ถ้าเจ้าพญาก็บอกตัวเล็กแถวบ้านผมนี่ มีเฮอ่ะ
เปลี่ยน
เดี๋
ตัวเล็กตัวนั้น
ยวดูจานปลดนะ
พี่ต้องปลดแล้วผมไม่กล้าล้วงปาก
ดูนะ
มือผมพังหมดแล้ว นี่แหละ
ปลดง่ายดายจริงๆ
ถ้าแบบมือแตกมันจะชอบกัดมือนะวันนั้นมือพังหมดเลย
ปลดยังไงล่ะเมื่อกี้นะ มืออาชีพของจริง
นั่นเลย
มันต้อง
ล้วงเข้าไป
นะ
เอา
งัดปึ๊กหลุด
ถ้าเวลาปลาเข้าต้องเอาให้เร็วที่สุด
ใช่ไหม
แป๊บเดียวเลยนะ
แป๊บเดียวเมื่อกี้รอวัดเลยใช่ไหมเห็นแล้ว
ไม่ถ้า
ไปดูดิ มาแล้วนะ
มาแล้ว
นี่ จานเรา นะ จานเพชรเราจัด อุ้ยระวังลื่นระวังลื่น อู้ นี่นะ จัดสวายมาให้หนึ่งแต้มนะ โอ้โห
เกี่ยวขอบปากนิดเดียวเอง
เพื่อน
วันนี้นี่ถือว่ามาถึงแล้วนะฮะ แจ๋วเลย
มาช้าแต่มาอยู่
มาช้าแต่มาอยู่นะเกือบตี 2แล้วนะตอนนี้นะ สวายเข้านะเพื่อนนะนี่นะ ไซส์ประมาณสัก3 โลได้นะตัวนี้เนาะ นี่ เจ้าพญานี่มีทุกสิ่งเลยนะ มีทุกอย่างเลย สวายเข้าอีกตัวเพื่อนนะนน เห็นไหมเห็นไฟเขียวๆไหม นะนู่นนะเขียวๆนะตีทิ้งไว้นะจานเพชรนะจัดให้ นะเดี๋ยวรอลุ้นนะไซส์ไหนนะ นี่ ตีทิ้งไว้แล้วก็มายืนคุยกับผมตรงนี้ <laughs> ยืนโม้กัน เอาละเห็นไหมนั่นนั่นนั่นเสื้อดำๆนะ เดี๋ยวดูนะว่าจะหลุดหรือเปล่า มาลุ้นไซส์กันนะ รอบแรกจัดไปก็ประมาณ3 โลได้นะ โดนกวนนี่ ตัวอะไรเนี่ยขาวๆเนี่ย ตะโกกเหรอ ลงมาดูใกล้ๆหน่อยนะ พามาดู ตะโกกโอ้
ตัวใหญ่
ตัวเบ้อเริ่มเลยนะ เอาละอ่ะได้ลุ้นแล้ว อยู่ไหม นี่ไงมาแล้วเพื่อนนะโอ้โห10 นาทีนะ จัดไป หนึ่งแต้มนะ จานเพชรจัดให้ ไปขึ้นดูบนครับ
นี่แหละปัญหามัน
นี่ นะ
กินแบบนี้แล้วมันจะออกไม่ได้
กินนะกินลึกเลยเนี่ยทีนี้ วัดอีกแล้วนะ มาอีกแล้วอีกแต้มหนึ่งเพื่อนนะ
ตัวเล็ก
โอ้ยนี่ตัวเล็กหน่อย นี่
มาช่วงนี้
เอาละเอานี่เบ็ดผมยังถืออยู่ในมืออยู่เลยนะ ถ่ายเปิดไฟหน่อยนี่ ไม่หนึ่งแต้มนะครับ ตีคู่2คันนะ เดี๋ยวผมรอวัดนะเพื่อนนะ นี่เพื่อนนะ วัดขึ้นมาแล้วเมื่อกี้ยืนรอวัดนะ หาเองทำเองนะเดี๋ยวต้องรบกวน <laughs> อาจารย์เพชรช่วยปลดนะนี่ คันใหม่นะดีคันล่อนนะ
เอาถุงมือปลดปาก
ทำงานแล้ว
ทำน้ำ
ไปนู่นแล้ว นี่ เมื่อกี้ต้องรอวัดนะเพราะว่าเทคนิคก็คือเวลาปลามันกินเนี่ย สายมันจะขยับก่อนนะแล้วต้องรอวัดเลยถ้ามัวแต่ถ่ายเนี่ย ไม่ทันครับ
จับปลา
นี่
โอ้มิดดามเลย
มิดด้ามเลย
มันสาบมันกินแบบนี้ อันตรายมันจะโดนมือเรา
ปลดยาก ให้ผมปลดนี่น่าจะยากนะ น่าจะต้องต่อสายช็อคใหม่เลย <laughs> โอ้สุดยอดนะ ยอดไปลุยต่อครับ สวายน่าจะเข้าแล้ว คันสวายนะอยู่ตรงนู้นนะ ผมไม่มีไฟส่องหัวนะเดี๋ยวดูนี่ก่อนนะส่องหัวผมส่องคันอยู่ ฮะ ได้ยินเสียงไหมครับ ไปละนะจานเพชรตีทิ้งไว้นะแล้วก็มาเล่นปลาดุกตรงนี้กัน เดี๋ยวรอลุ้นหน่อยนะ จะโดนตะโกกกวนอีกหรือเปล่า สู้กันอยู่นะมาละอู้ อู้ น้ำกระจาย มาแล้ว ของจริงอะของจริง นู่นนะ ตุ่มตามตุ่มตามนะ ปลดเรียบร้อยเดี๋ยวรอดูไซส์กัน นี่มานี่ละนะ สวาย ไซส์ประมาณ3 โลเหมือนเดิมนะ นี่ ดูนะนี่ Texas rig ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
เดินนอนนะจัดโชว์ให้นะตีไป5 ทีเอง ปลาช่อนมาแล้วนะ
เหยื่อยางหันษา
โอ้ย 7-8 ขีดนะเนี่ย อุ้ย เสียงสวรรค์อีกแล้วเพื่อนนะไปแล้วนะ นะ ฮึบ มาอีกแล้ว น่าจะอยู่นะ ขึ้นมาแล้วเพื่อนนะ ตะโกกเห็นไหมเป็นตะโกกนะครับ ขึ้นมาอีกหนึ่งตัวครับ